ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เบาไข่เจียวอีก
อ๋อ ไม่ใส่พริกเพิกอะไรเลยเหรอ
ว้ายกระเด็นโดนมือว้ายไฟแรงไป ว้าย นะกระเทียมกระเทียมฉุกเฉิน ไปได้ละ
มึงมันไม่มีความสะอาดอยู่เลย
นี่ดูดิละเอียดเลยเด้อ
เอ็น อาร์ ไหมวะน่ะ เอ็น อาร์ ไหม เอ็น อาร์ ไหมไม่ โอ้โห
ช่ำๆเลยจ้า อุ้ยกลิ่นดีเลยอ่ะ น้ำปลา เร็ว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 
น้ำปลาแท้ค่ะเชฟ น้ำปลาแท้ค่ะเชฟ ไป อ๋อเอาเอานิ้วจิ้ม คืออะไรอ่ะ
น้ำตาล
ไม่หวานเหรอ
ครัวบรรลัยรสเลิศ
คนตั้งชื่อให้
มีอะไรในตู้อีกไหมกูได้ทำเป็นเมนูทีเดียวเลย
ได้ค่ะเชฟ
มึงไปหามา
ค่ะเชฟ อะไรอ่ะ แตงกวา
ชิมก่อน
เฮ้ยแหนมแหนมทอด เอาเปล่า เชฟเมียนี้
อื้อหือ
ไส้กรอก เชฟมีไส้กรอกเอาไหม ว้ายว้าย
ว้าย อืม มึงพูดอะไร
ไม่ไม่
เมื่อกี้มึงพูดอะไรมึงพูดไม่
ไม่ไม่
ลงไป
ไม่ไม่
ลงไป กูจะบังคับมึงกินด้วย
โอ๊ยไม่อยากกินอ่ะ
เขาเรียกว่าเกล็ดน้ำปลาที่มันแบบขูดมากับกระทะ มันจะหอม อีการ์ด มึงใส่เทปแล้วเราเป็นพวกเดียวกัน
ใคร
แล้ว
ก็ผักกาดน้ำมันอ่ะ มี skill ในการต้ม
อืม
คนดูว่าไงพิมพ์มาเลย
โอ้โหน้ำมันฉ่ำๆชีสอยู่ไหนชีสอยู่ไหน
ชีสอยู่นี่
แต่กลัว มันหมดอายุป่าวะหรือจมูกกูเสียไปแล้ว
ชีสมัน
เชฟกินโค้กไหม เชฟกินโค้กไหม
กูว่า กูว่าไม่น่าได้ละ
มีถุงใหม่เอาปะ
มีเอา
ว่ายเหม็นเน่า
ทำตั้งแต่หกโมงถึงสองทุ่มแล้วใจเย็น
พี่ยิงเชฟ
ผ่าฟันคุดมา
<coughs> แง่พี่ยิงผ่าฟันคุดใครเคยผ่าฟันคุดบ้าง
อืม
ใครเห็นโคราชบ้าง
เนี่ยมันวิ่งอยู่ชั้นเนี้ย
เห็น ไอเม
ว้ายน่ากินเกิน
ไอเมทำร้ายโคราชด้วย
กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมอยู่นะ
แน่นอนดิ
พี่ทำอะไรอ่ะ
มามามา
อ๋อหาโคราชเหรอ โคราชอยู่ชั้นสามปะ
เมย์ขอเขียงหน่อยขอเขียงหน่อยขอเขียงขอเขียงหน่อยขอเขียงหน่อย
ว้ายน่ากินเกินอ่ะเชฟ เขียง
เขียง
ไม่มีชีสแล้ว
กูให้ยี่สิบวิสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบโอเค ใช่ไหม
ชีสเน่าหมดแล้ว
ว้ายเจออะไรหรือเปล่า
ชีสเน่าหมดแล้วแต่อันนี้มันเป็นท็อปปิ้ง
ไม่เป็นไร นี่ไงขนมปังโทส
โอ๊ยมันขาจัง
อุ๊ย
ว้าย
ด้านนี้ไม่สวยเลย
น่ารักจัง
อืมนิวเทลล่ามา นิวเทลล่า นิวเทลล่ามา สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ด อีการ์ดช้า อีการ์ดช้า
มึงกูไม่
เมย์ทำยังไงอีการ์ดช้า
ซ่อมเลยเร็วสอง
มึงกูไม่ขาดแล้วนะ
ไม่เน่าเหรอขอเปล่า มา ว้ายลืมปิดเตา
เอ้า เนี่ยซุงอ่ะ ไม่ซุงเชฟ
เหนื่อยนะรายการเนี้ย มาต่อ อันนี้เรียกว่าอะไร
นิวเทลล่า
เรียกว่าอะไร
นิวเทลล่า
นิวเทลล่ามาจากอะไร
ช็อกโกแลต
ผมมีคำถาม นิวเทลล่าเกิดขึ้นมาได้ไง มันมีมันมีเหตุผลอยู่
ถั่ว
ไม่ใช่ทำไมเขาทำไมเขาจึงต้องเอาช็อกโกแลตผสมกับเฮลเซนัท
เพราะว่า
เป็นคำถามมาใครตอบได้บ้าง ทำไมต้องเอาช็อกโกแลตผสมกับเฮลเซนัท
โอ้เมื่อยขาจัด
ยืนรายการเราไม่มีนั่งมึงลุก มึงลุก ทำไม ทำไมตอบ
อืมเพราะว่า
ผิดไปหนึ่งรอบ
ฮะ
ตอบหนึ่งรอบ
ยังไม่ตอบเลย
หนึ่งรอบ มีปากเสียงกับกูอีนี่
หนึ่ง เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าตอนนั้นช็อกโกแลตขาด
เฉลยหน่อย
เขาก็เลยผสมเฮลเซนัทลงไปให้มันได้ปริมาณเยอะขึ้น ถูกต้องของไม่พอ
อ๋อ ลดต้นทุนเหรอ
ประมาณนั้นคือช็อกโกแลตมันขาดตลาดเขาก็เลยผสมถั่วลงไปให้มันได้ปริมาณเยอะขึ้น
แต่กูว่านิวเทลล่าอร่อยนะ อร่อยอร่อยเลยอ่ะ
มีวิปครีมหรือเปล่า
กินอย่างเงี้ยน้ำหนักขึ้นชัวร์
วิปครีม
ทำดี <laughs> ทำดี
ให้ถ่ายว่าพี่การสกอตจำไปทั้งหมดกี่ครั้งตั้งแต่ไลฟ์สด
ถ้าถ้าถ้าวิทย์เองนะจะให้วิทย์หนึ่งแต่ว่าถ้าให้กูสั่งอ่ะมึงจะต้องวิทย์สอง
วิปครีมไม่มี
ซุงอย่าแกล้งเลยเชฟ
นี่มีอันนี้ โรยท็อปปิ้ง
อีเมียนั่นอาหารแมวหรือเปล่า
ไม่ใช่
มา
ไม่ไม่ค่ะแบบไม่จริงๆอะ
โอเคเราได้แล้ว นี่ ขนมปังนูเทลล่า ต้องตักไอติมใส่ เราก็เสร็จแล้วไอติมมา
ไอติมมันเหมือน จะบูด
ไม่บูดหรอก ของเฮียบูดเกิน ไม่มีบูดอะ
ไม่ต้องสั่งเลยอะ
มึงจริงๆมันไม่ได้ผิดอะไรนะแม่งแม่งร้อนตัวแต่ว่าในหัวในหัวมันอะคิดจกกระเป็ดกับกู ใช่ไหมในหัวมึงจกกระเป็ดใช่ไหม
เอาดิ
เก็บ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 อีเมไงใช้อีเม
เมเก็บครับเก็บ
อีเมมันเป็นลูกหาบมึง
เอา
เราเป็นเราเป็นเราเป็นอะไรตำแหน่งอะไร
รอเป็นลูกหัก
ผิด ไป
เป็นลูกหาบไปแล้วทั้งนั้นนะ
อืมมึงเป็นลูกหาบเลยปากมึงงอนละมึงไปมึงถอดเดี๋ยวนี้
เออโดนถอดยศอีกแล้วอ่ะ
มึงถอดเดี๋ยวนี้ อืม
กูโดนถอดยศจะโดนใส่ยศถอดยศทั้งวันครับ และพอเป็นลูกหาบเรียกเรียกซุงว่าอะไร
นั่นแหละ อีเม
จัดการเลยลูก
กูกูให้กูให้มึงรับบทไอ้เหี้ยให้มึงรับบท
อืมอ่ะลูกหาบเก็บ
มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ถูกต้องมันต้องแบบนี้ การไม่ได้เรื่อง มากูจะเปิดให้ก่อน
สรุป อร่อย
คือเขาเรียกว่าต้องชิมตามตำแหน่ง เมย์มาดูถูกกูเปล่า ลูกหาบมึงดูถูกกู อร่อยไหม
อืม
คนบ้าอะไรทำอร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหาบมึงมายืนข้างหน้าได้ไง
ไม่กินได้ไหม
เอา
ไม่กินได้ไหม
จัดการมึง
โอเค
จับมันจับมาหน้าเลย
โอเคมา อืม
อืม
เอาไปกินตรงนู้น
อืม
ไปลูกหับ
อืม
ไป กูจะทำเมนูต่อไปแล้ว
เมนูนี้ขายได้เลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็อร่อย
อร่อยนะ
อืม